สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BOOKERPOD กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกันต่อถึงเรื่องราวของเกร็ดความรู้ของดาวที่ให้คุณและให้โทษในแต่ละลัคนากันนะคะ ตามที่กล่าวมาแล้วเนี่ย ดวงชะตาของบุคคลเราทุกดวงจะมีภพสำคัญอยู่สี่ภพ ที่เรียกว่าภพเกณฑ์อันได้แก่ภพที่หนึ่ง คือภพที่ลัคนาสถิต ภพที่สี่ ภพที่เจ็ด และภพที่สิบ ดาวที่ได้ตำแหน่งอุดก็ดี หรือได้ตำแหน่งเกษตรก็ดี หากเข้าอยู่ในภพเกณฑ์ทั้งสี่ดังกล่าวเนี่ย จะส่งผลดีให้แก่ดวงชะตา สมตามพยากรณ์ที่ท่านกล่าวเอาไว้ แต่หากดาวนั้นเนี่ยเป็นดาวที่มีพื้นฐานให้โทษแก่ดวงมาแต่เดิม แม้ส่งผลดีเนี่ยก็จะส่งให้ได้ไม่ตลอด หากชีวิตดำเนินไปตามธรรมดาไม่ถึงขั้นสุดยอดก็ไม่เป็นไร แต่หากถึงขั้นสูงสุดเมื่อใดก็เป็นอันพบการหักโค่นเปลี่ยนแปลงทันที เช่น ลัคนาสถิตราศีเมษ มีดาวพุธ ศุกร์ เสาร์ให้โทษถ้าหากดวงชะตานี้มีลัคนาอยู่ราศีเมษแล้วยังมีดาวให้โทษนี้ จะเป็นดวงใดก็ตามเข้าเกาะกลุ่มลัคนาอยู่ ย่อมเป็นเรื่องที่ก่อทุกข์โทษให้แก่เจ้าชะตา และถ้ามีเสาเป็นอุดอยู่ราศีตุล หรือภพที่เจ็ด หรือว่าเสาเป็นเกษตรอยู่ราศีมังกร หรือภพที่สิบ ก็จะเข้ากับหลักเกณฑ์ตามที่กล่าวมาแล้วนะคะ ต่อมาสำหรับลัคนาราศีพฤษภ มีดาวพฤหัสกับอังคารให้โทษ ดังที่กล่าวแล้วเนี่ย หากดวงชะตามีลัคนาสถิตราศีพฤษภและมีดาวให้โทษนี้ ดาวใดดาวหนึ่งก็ตามเข้ากลุ่มลัคนาอยู่ ย่อมเป็นเรื่องก่อทุกข์โทษแก่เจ้าชะตา แต่ถ้ามีอังคารเป็นเกษตรอยู่ราศีพิจิกหรือภพที่เจ็ด ก็จะเข้ากับหลักเกณฑ์ดังกล่าว ต่อมาลัคนาราศีเมถุน มีดาวพฤหัสบดีกับอังคารให้โทษ หากดวงชะตามีลัคนาสถิตราศีเมถุน แล้วมีดาวให้โทษนี้ ดาวใดดาวหนึ่งก็ตามเข้ากลุ่มลัคนา ย่อมเป็นเรื่องก่อทุกข์โทษแก่เจ้าชะตา และหากมีดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรในราศีธนู หรือภพที่เจ็ดหรือราศีมีนภพที่สิบ ก็จะเข้ากับหลักเกณฑ์ดังที่กล่าวมาแล้ว ต่อมาลัคนาสถิตราศีกรกฎ มีดาวพุธ ศุกร์ และเสาร์เป็นดาวให้โทษ ถ้าหากดวงชะตาใดมีลัคนาสถิตราศีกรกฎ แล้วมีดาวที่ให้โทษตามที่กล่าวแล้ว ดาวใดดาวหนึ่งก็ตาม เข้าเกาะกลุ่มลัคนาอยู่ ก็ย่อมเป็นเรื่องบ่อนเบียนความเป็นไป ก่อทุกข์ให้แก่เจ้าชะตา และถ้าหากมีดาวศุกร์เป็นเกษตรในราศีตุลหรือภพที่สี่หรือมีเสาเป็นอุดในราศีตุลหรือภพที่สี่ ตลอดจนเสานั้นเนี่ยเป็นเกษตรในราศีมังกรหรือภพที่เจ็ด ก็จะส่งผลให้ตามหลักเกณฑ์ที่กล่าวมาแล้วเช่นกัน ต่อมาผู้มีลัคนาสถิตราศีสิงห์มีดาวพุธศุกร์และเสาร์เป็นดาวให้โทษ หากดวงชะตาที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์แล้วมีดาวให้โทษตามที่กล่าวมาแล้วนี้ ดวงใดดวงหนึ่งก็ตามเข้ากุมลัคนาย่อมเป็นเครื่องเบียนบ่อนก่อทุกข์โทษให้แก่เจ้าชะตา แต่จำพวกดาวที่ให้โทษทั้งสามดวงนี้มีดาวพุธดวงเดียวเป็นพิเศษ เมื่อกลุ่มลัคนาในราศีสิงห์ได้ตำแหน่งมหาจักร ท่านกล่าวผลไว้ว่าสามารถระงับทุกโทษได้ ส่งเสริมเจ้าชะตาด้านมั่งคั่ง แต่แม้กระนั้นก็ตามยังส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยต้องกระวนกระวายใจ บังเกิดทุกข์วิตกกังวลอยู่ร่ำไปนะคะ ดวงชะตาที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์นี้ หากปรากฏว่ามีเสาเป็นเกษตรในราศีกุมหรือภพที่เจ็ด หรือมีศุกร์เป็นเกษตรในราศีพฤษภหรือภพที่สิบ ก็จะเข้ากับหลักเกณฑ์ตามที่กล่าวมาแล้วนั้นเช่นกัน ต่อมาผู้มีลัคนาสถิตราศีกัน มีดาวพฤหัสบดีอังคารเป็นดาวให้โทษ ถ้าหากดวงชะตามีลัคนาสถิตราศีกัน แล้วมีดาวประเภทที่ให้โทษตามที่กล่าวมานี้ ดาวใดดาวหนึ่งเกาะกุมลัคนา ก็ย่อมเป็นเรื่องก่อความทุกข์ให้ ยกเว้นแต่ว่าดาวอังคารเท่านั้นเป็นพิเศษ เมื่อกุมลัคนาในราศีกันได้ตำแหน่งมหาจักร จะส่งเสริมในด้านคุณภาพที่ดีให้ ถึงแม้กระนั้นก็ตาม การจะสร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่นได้เนี่ยก็เป็นไปด้วยอาการเข็นคกขึ้นภูเขา และดวงชะตาที่มีลัคนาสถิตราศีกันนี้ หากปรากฏว่ามีพฤหัสบดีเป็นเกษตรในราศีธนูหรือภพที่สี่หรือเข้าสถิตในดวงชะตาได้ตำแหน่งเกษตรในราศีมีนหรือภพที่เจ็ดก็จะเข้ากับหลักเกณฑ์ที่กล่าวมาแล้ว ต่อมาลัคนาสถิตราศีตุลมีดาวพฤหัสบดีอังคารเป็นดาวประเภทที่ให้โทษ หากดวงชะตาที่มีลัคนาสถิตราศีตุลและมีดาวประเภทที่ให้โทษตามที่กล่าวมานี้ จะเป็นดวงใดดวงหนึ่งก็ตาม เข้าเกาะกลุ่มลัคนาอยู่ ก็ย่อมจะส่งผลบ่อนเบียนให้ และหากมีดาวอังคารเป็นอุดในราศีมังกรหรือภพที่สี่เป็นเกษตรในราศีเมษหรือภพที่เจ็ดหรือมีพฤหัสบดีเป็นอุดในราศีกรกฎหรือภพที่สิบก็จะเข้ากับเกณฑ์ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ต่อมาผู้มีลัคนาสถิตราศีพิจิก มีดาวพุธ ศุกร์ เสาร์เป็นดาวที่ให้โทษ หากดวงชะตาที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิก แล้วมีดาวประเภทที่ให้โทษตามที่กล่าวมาแล้วนี้ ดวงใดดวงหนึ่งก็ตาม เข้าเกาะกลุ่มลัคนาอยู่ ก็ย่อมเป็นเรื่องบ่อนเบียนดวงชะตา และหากมีดาวเสาร์เป็นเกษตรในราศีกุมหรือภพที่สี่หรือมีศุกร์เป็นเกษตรราศีพฤษภหรือภพที่เจ็ดก็จะเข้ากับกฎเกณฑ์ตามที่กล่าวแล้ว ต่อมาผู้มีลัคนาสถิตราศีธนู มีดาวพุธ ศุกร์ เสาร์เป็นดาวให้โทษ หากดวงชะตาที่มีลัคนาสถิตราศีธนู แล้วมีดาวประเภทให้โทษตามที่กล่าวมาแล้ว ดวงใดดวงหนึ่งก็ตามเข้าเกาะกลุ่มลัคนาอยู่ ย่อมเป็นเรื่องการบ่อนเบียนดวงชะตา มีเฉพาะแต่ดาวศุกร์ดวงเดียวเท่านั้น เมื่อกุมลัคนาในราศีธนู ได้ตำแหน่งมหาจักร จะส่งผลดีในเรื่องการแสวงหาลาภผล แต่ถึงกระนั้นก็ตาม การจะได้ลาภผลแต่ละคราวก็ย่อมจะเป็นไปด้วยอาการไม่สะดวก และดวงชะตาที่มีลัคนาสถิตราศีธนูนี้ หากปรากฏว่ามีดาวพุธเป็นเกษตรในราศีเมถุนหรือภพที่เจ็ดหรือเป็นเกษตรในราศีกันหรือภพที่สิบตลอดจนมีศุกร์เป็นอุดในราศีมีนหรือภพที่สี่ก็จะเข้ากับกฎเกณฑ์ตามที่กล่าวมาแล้วนั้น ต่อมาผู้มีลัคนาสถิตราศีมังกร มีดาวพฤหัสบดี อังคารเป็นดาวให้โทษ ถ้าหากดวงชะตาที่มีลัคนาสถิตในราศีมังกร และมีดาวประเภทให้โทษตามที่กล่าวมานี้ ดวงใดดวงหนึ่งก็ตามเข้ากุมลัคนาอยู่ เช่นอังคารเป็นอุดกุมลัคนา ก็ย่อมส่งผลบ่อนเบียนให้ และหากมีดาวอังคารเป็นเกษตรในราศีเมษหรือภพที่สี่ หรือมีดาวพฤหัสเป็นอุดในราศีกรกฎหรือภพที่เจ็ด ก็จะเข้ากับกฎเกณฑ์ตามที่กล่าวมาแล้วนั้น ต่อมาผู้มีลัคนาสถิตราศีกุม มีดาวพฤหัสบดี อังคารเป็นดาวให้โทษ ถ้าหากดวงชะตาใดที่มีลัคนาสถิตราศีกุม แล้วมีดาวประเภทที่ให้โทษตามที่กล่าวมานี้ ดาวใดดาวหนึ่งก็ตามกุมลัคนาอยู่ ก็ย่อมส่งผลเบียนให้ และหากมีดาวอังคารเป็นเกษตรในราศีพิจิกหรือภพที่สิบ ก็จะเข้ากับกฎเกณฑ์ตามที่กล่าวมาแล้วนั้น สุดท้ายผู้มีลัคนาสถิตราศีมีน มีดาวพุธ ศุกร์ และเสาร์เป็นดาวให้โทษ หากดวงชะตาใดมีลัคนาสถิตราศีมีน แล้วมีดาวประเภทให้โทษตามที่กล่าวมานี้ ดาวใดดาวหนึ่งก็ตามเข้ากุมลัคนา ก็ย่อมส่งผลเบียนให้ และหากดวงชะตาที่มีลัคนาสถิตราศีมีน มีศุกร์เป็นอุดกุมลัคนาในราศีมีนหรือภพที่หนึ่ง หรือมีพุธเป็นเกษตรในราศีเมถุนหรือภพที่สี่ เป็นเกษตรในราศีกันหรือภพที่เจ็ด ก็จะเข้ากับกฎเกณฑ์ตามที่กล่าวมาแล้วนั้น โดยดาวเคราะห์ที่ให้โทษแก่ดวงชะตาตามราศีที่ลัคนาสถิตโดยเฉพาะ คือลัคนาราศีเมษจะมีพุธ ศุกร์ เสาร์ให้โทษ แต่ที่ให้โทษหนักก็ได้แก่พุธ เพราะเป็นดาวเกษตรทุสถานะภพคือภพอริหรือราศีกัน ลัคนาราศีพฤษภมีอังคารพฤหัสให้โทษ แต่ที่ให้โทษหนักได้แก่พฤหัสบดี เพราะเป็นดาวเกษตรภพมรณะหรือราศีธนู ลัคนาราศีเมษมีอังคารพฤหัสให้โทษ แต่ที่ให้โทษหนักได้แก่อังคาร เพราะเป็นเกษตรทุสถานะภพหรือภพอริราศีพิจิก ลัคนาราศีกรกฎมีศุกร์พุธเสาร์ให้โทษ ที่ให้โทษหนักได้แก่พุธ เพราะเป็นเกษตรทุสถานะภพวินาศนะหรือเมถุน ลัคนาราศีสิงห์มีพุธศุกร์เสาร์เป็นดาวให้โทษ แต่ที่ให้โทษหนักไม่มี เพราะไม่ได้ครองเป็นเกษตรทุสถานะภพทั้งสาม ลัคนาราศีกันย์มีพฤหัสบดีอังคารให้โทษ ที่ให้โทษหนักได้แก่อังคาร เพราะเป็นเกษตรทุสถานะภพมรณะหรือเมษ ลัคนาราศีตุลมีพฤหัสบดีอังคารให้โทษ ที่ให้โทษหนักได้แก่พฤหัสบดี เพราะเป็นเกษตรทุสถานะภพอริ หรือราศีมีน ลัคนาราศีพิจิกมีพุธศุกร์เสาร์ให้โทษ ที่ให้โทษหนักได้แก่พุธ เพราะเป็นเกษตรทุสถานะภพมรณะหรือราศีเมถุน ลัคนาราศีธนูมีพุธศุกร์เสาร์ให้โทษ ที่ให้โทษหนักได้แก่ศุกร์ เพราะเป็นเกษตรทุสถานะภพอริหรือพฤษภ ลัคนาราศีมังกร มีอังคารพฤหัสบดีให้โทษ ที่ให้โทษหนักได้แก่พฤหัสบดี เพราะเป็นเกษตรทุสถานะภพวินาศนะหรือราศีธนู ลัคนาราศีกุมมีอังคารพฤหัสบดีให้โทษ แต่ไม่ให้โทษหนัก เพราะไม่ได้เป็นเกษตรครองทุสถานะภพทั้งสาม คืออริ มรณะ และวินาศนะ สุดท้ายลัคนาราศีมีน มีพุธ ศุกร์ เสาร์ให้โทษ แต่ที่ให้โทษหนักได้แก่ศุกร์ เพราะเป็นเกษตรทุสถานะภพมรณะหรือราศีตุล ดาวเคราะห์ที่ให้โทษตามแต่ละลัคนาจะเข้าสถิตราศีใด ตามที่ได้แจกแจงนี้ เมื่อเข้ากลุ่มลัคนาในดวงชะตา ก็ย่อมจะส่งผลบ่อนเบียนให้ เช่นบันดาลให้การดำเนินชีวิตนี้เป็นไปอย่างลุ่มๆดอนๆ ใช้ความบักบั่นต่อสู้อย่างหนักจึงจะบรรลุผลคุณงามความดี โดยเฉพาะดาวที่เป็นคาดเหล่านี้หากได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง คือเป็นเกษตรหรืออุด และเข้าอยู่ในภพเกณฑ์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ สิบ ตามดวงชะตาเช่นลัคนาอยู่ในราศีกัน ซึ่งเป็นราศีที่มีดาวอังคารกับพฤหัสบดีเป็นดาวคาด คือดาวให้โทษประจำราศี และหากมีดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรแล้วสถิตอยู่ในราศีมีน ภพเกณฑ์ที่เจ็ดเล็งลัคนา ชะตานี้การดำเนินชีวิตในด้านการงานเป็นเพียงชั้นรองลงมาถึงจะดี แต่หากบรรลุขั้นสูงสุดจะทำให้เกิดการหักโค่นได้ดังดวงชะตาของอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังผู้หนึ่ง ขณะดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งชาติก็เป็นไปด้วยดี แต่พอเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังไม่นานก็เกิดเรื่องราว แทบว่าจะเอาตัวไม่รอดทีเดียว และดาวดวงดังกล่าวนี้ หากโคจรเข้ามาทับลัคนาเมื่อใด ตลอดจนสามารถส่งกระแสสัมพันธ์ถึงลัคนา เช่นเข้ามาเล็งลัคนา ก็เป็นจังหวะที่อาจจะก่อทุกข์โทษให้กับลัคนาได้โดยง่ายนะคะค่ะและทั้งหมดคือเรื่องราวของเกร็ดความรู้ของดาวที่ให้คุณและโทษแก่แต่ละลัคนาราศี ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยฟังโดยใช้วิจารณญาณกันเหมือนเช่นเคย และเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในตอนหน้าเรามาดูกันต่อดีกว่าค่ะว่ายังมีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจในเรื่องราวของดาวที่ให้คุณและโทษอะไรอีกบ้าง ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะให้สาระแล้วก็บันเทิงกับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจด้วย สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ